ตะโกนเขาบ้าแล้วบ้าแล้วให้ชาวบ้านเราถามเป็นอะไรถึงบ้า เขาก็เล่าให้ชาวบ้านฟังว่าเขาไปเห็นนี้มา แต่ว่าเองก็บ้าแล้ว แต่พระเจ้าบอกว่าบุรุษคนนั้นเนี่ยเห็นจริง ในคราวนั้นเนี่ยมีการรบกันระหว่างอสูรกับเทวดา แล้วฝ่ายอสูรแพ้อสูรก็เลยหนีเข้าสู่ภพของตนเองทางรากบัว พระเจ้าก็ ยกเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อให้รู้ว่าเราอย่าไปคิดเรื่องโลกเลย เรื่องโลกเนี่ยคิดไม่จบ นะหาที่สุดไม่ได้ มันจะตายก่อน ถ้าพระเจ้ามานั่งอธิบายเรื่องโลกนะ ก็พอดีตลอด 4-5 ปีที่พระเจ้ามีอายุถึงแค่80ก็เลยไม่ได้สั่งสอนอริยสัจสี่ตกลงพระเจ้าเกิดมาฟรีเลย แล้วก็ตายไปเปล่าแล้วพวกเราก็ไม่ได้รู้อริยสัจสี่หนทางเข้าถึงความไม่ตาย เคยมีภิกษุอยู่ รูปหนึ่ง ย้อนไปดูอดีตได้ถึงแสนกัป ไอ้กัปหนึ่งนี่ไม่ใช่น้อยนะภูเขาหินแท่งทึบอย่างเงี้ย ยาว16กิโลกว้าง16กิโลสูง16กิโล100 ปีมีบุรุษเอาผ้ามาลูบทีหนึ่งทำอย่างนี้ไปทุก100 ปี จนภูเขาหินเนี่ยราบเรียบนั่นน่ะกัป ภิกษุคนนี้มันดูได้วันละแสนกัป มันนานขนาดไหนแล้วนั่งดูตลอดทั้ง100 ปี พระเจ้าบอกสังสารวัฏก็ยังมีให้ดูอยู่ตลอด จนตาย สรุปแล้วภิกษุนี้เกิดมาฟรีไปนั่งดูอดีตใช่ไหม หาที่สุดไม่ได้ภิกษุรูปที่สองเกิดมาดูได้วันละแสนกัปดูอีกตลอด100 ปีตายไปรูปที่สามรูปที่สี่ สังสารวัฏก็ยังมีให้ดูอยู่ตลอด ยาวนานมาก พระเจ้าจึงตรัสเลยบอกอย่าไปตามดูเรื่องสังสารวัฏ ญาณอย่างดูพระเจ้าไม่มีประมาณสังสารวัฏก็หาที่สุดไม่ได้เหมือนกันไม่มีประมาณ เพราะฉะนั้นขณะนี้นั่งดูทั้ง100 ปีก็ตายฟรี ก็เลยบอกว่าหาวิธีออกจากระบบนี้ดีกว่า ก็เลยเป็นที่มาของเรื่องของปฏิจจสมุปบาทเพราะไอ้ระบบเนี่ยไอ้ระบบสังสารวัฏเนี่ย มันจะมีการทำงานเป็นไปตามลำดับ เพราะฉะนั้นถ้าใครท่องปฏิจจสมุปบาทได้ จะรู้ลำดับการทำงานของระบบสังสารวัฏนี้ทั้งหมด ว่าเหตุเกิดของมันคืออะไรและเหตุดับของทั้งระบบคืออะไร นั้นมันถูกอธิบายด้วยปฏิจจสมุปบาทซึ่งผู้เจ้ายืนยันเลยว่าไม่มี พรหมเทวดามนุษย์คนใดในโลกเนี่ยรู้เรื่องนี้นอกจากพระตถาคต นั้นโยมไป ขุดเจอแหล่งความรู้ในถ้ำในพีระมิดในอะไรก็ตามจะไม่มีการพูดเรื่องปฏิจจสมุปบาทพระพุทธเจ้ายืนยันพระองค์พูดได้คนเดียว นี่คือลำดับเหตุเกิดขึ้นของ การแตกดับคือมรณะความตาย ว่าตายมีเพราะอะไร แก้วมันแตกเพราะอะไร นี่คือตายแตกพังพังมีเพราะอะไร ไม่ใช่แก้วหล่นจากมือพังมีเพราะเกิด พังมีเพราะเกิดถ้าไม่มีแก้วจะไม่มีแก้วแตก ถ้ามีแก้วจะมีแก้วแตก โอ้พระเจ้าสาวแบบสุดๆเลย และเกิดมีเพราะอะไรพระเจ้าบอกเพราะมันมีสถานที่เกิด แก้วมันโผล่มาได้ยังไงอ่ะมันต้องมีที่ให้มันเกิดไง นั้นภพ หมายถึงสถานที่เกิด นั้นพระเจ้าจึงเปรียบเหมือน เมล็ดพืชไงที่ตกลงไปในผืนนาเมล็ดพืชตกไปในผืนนาโป๊ะนี่มีสถานที่เกิดมันเตรียมงอกแล้วงอกที่ชาติเราเห็นต้นไม้ตายนะ ต้นไม้ตายเพราะต้นไม้มันเกิดถูกต้องไหม แต่มันเกิดได้เพราะมันมีสถานที่ให้มันเกิด ใช่ไหมอันนั้นสถานที่เกิดจึงถูกเรียกว่าภพ เข้าใจคำว่าภพให้ดีนะภพเป็นสถานที่เกิดพระองค์เปรียบเหมือนผืนนาผืนนาเปรียบเหมือนภพวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืช นั้นระบบการเกิดของโลกธาตุทั้งหมดเนี่ยวิทยาศาสตร์ มันรู้แค่ดินน้ำไฟลมสี่ธาตุเอง นั้นในกาแล็กซี่ทั้งหมดมันมีแค่ดินน้ำไฟลมจะเป็นพลังงานมันอยู่ในดินน้ำไฟลมหมดเลย แต่ผู้เจ้าเนี่ยมองไปถึง ลิงก์กันถึงระบบของจิตคือวิญญาณกับนามธรรมอีกสามธาตุคือเวทนาสัญญาสังขาร ทั้งหมดในโลกธาตุสังสารวัฏเนี่ยมีแค่ห้าธาตุคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณและระบบนี้มันทำงานยังไงถูกอธิบายด้วยปฏิจจสมุปบาท นี่คือสุดยอดภูมิความรู้ของพระเจ้าพระองค์จึงบอกว่าถ้าใครจะสรรเสริญพระพุทธเจ้าตามที่เป็นจริงว่าพระเจ้าเนี่ยเก่งยังไงประเสริฐยังไงให้สรรเสริญพระองค์รู้ปฏิจจสมุปบาท เพราะนั้น สถานที่เกิดมีเพราะการเข้าไปยึด อุปทานอุปทานมีเพราะอยากอยากมีเพราะพอใจพอใจมีเพราะเธอมีสัมผัสสัมผัสมีเพราะเธอมีอายตนะ อายตนะมีเพราะมันมีธาตุคือตัวนามรูปนามรูปมีเพราะวิญญาณเข้าไปรู้และทั้งหมดนี้มีเพราะอวิชชาคือไม่รู้ แค่นั้นเอง เมื่อไม่รู้ปั๊บเนี่ยระบบนี้ทั้งระบบจึงเกิดขึ้นคือระบบของสังคตลักษณะจึงเกิดขึ้น และระบบนี้ก็คือเครื่องสังเกตมันคือเกิดปรากฏ นั้นโยมจะเรียกอะไรจะบัญญัติอะไรก็ตาม จะเรียกซีดีต้องมีซีดีปรากฏจะเรียกหนังสือต้องมีหนังสือปรากฏจะเรียกแก้วต้องมีแก้วปรากฏมาก่อน จะเรียกฝุ่นธุลีก็ต้องมีฝุ่นมาให้เห็นจะเรียกอะตอมอิเล็กตรอนต้องมีตัวมันโผล่ขึ้นมาสักนิดหนึ่งคือเกิดปรากฏ นั้นระบบนี้ทั้งระบบไม่ว่าจะเป็นรูปหรือนามเกิดปรากฏทั้งสิ้น และเมื่อเกิดปรากฏแล้วสิ่งที่จะตามมาแน่นอนคือเสื่อมวโยปัญญายติเสื่อมปรากฏ เข้าใจไหม และที่สุดมันจะเดินไปสู่ความดับ ความดับก็คือตัวนี้มรณะ ดับ ก่อนดับเป็นมายังไงไล่มาอย่างนี้เลยปั๊บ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 นี่ และสิ่งนี้ตรวจได้ด้วยตัวของเราทุกคนเป็นสัจจะที่สมณพราหมณ์ผู้รู้ใดๆในโลกขัดง้างหรือติเตียนไม่ได้เลย นั้นอาตมาเคยคุยเรื่องนี้กับพวกอิสลาม วันนั้นไปคุยที่ไบเทคบางนา อาตมาตัวแทนพุทธมีตัวแทนคริสต์มีตัวแทนอิสลามนี่เราไปพูดต่างศาสนาเราจะพูดอะไร เราเอาปฏิจจสมุปบาทไปพูด อิสลามก็ต้องยอมรับว่าอิสลามก็มีลูกตาเหมือนกันมีหูมีจมูก และพระเจ้าอธิบายการทำงานของผู้นี้สิ่งเหล่านี้ว่ามันทำงานยังไงอย่างนี้ นั้นอิสลามชอบมากเลยว่าธรรมะนี่ดีมากเลยก็สั่งให้กล้องทีวีของอิสลามบอกเก็บภาพบันทึกนี้ไว้นะเอาไปฉายทั่วโลก นี่คือธรรมะที่ไม่มีใครติเตียนได้ และต่างชาติต่างศาสนาก็มีเหมือนกันทั้งหมด เดินห้างก็ตรวจปฏิจจสมุปบาทได้ โยมเดินห้างไปปั๊บเนี่ย ถามว่า ทำไมอยากซื้อเสื้อตัวนี้ไม่อยากซื้อเสื้อตัวนี้ ทำไมเรามีความอยากตรงนี้ เราอยากเพราะเราพอใจเสื้อตัวนี้มากกว่าเสื้อตัวนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นความอยากเกิดจากอะไรเกิดจากพอใจ และพอใจเกิดจากอะไรเกิดจากตาเราไปเห็นเสื้อ นั่นคือสัมผัส สัมผัส จึงเป็นเหตุให้เกิดพอใจคือเวทนาเวทนาจะมีสามอาการพอใจไม่พอใจเฉยๆ จากพอใจจะเป็นเหตุให้เราอยากจากความอยากจะเป็นเหตุให้เราเข้าไปยึดมั่น นี่ลำดับขั้น อันนี้เราตรวจสอบกลางๆสายเอาแบบที่เราเห็นง่ายๆนั้นสิ่งเหล่านี้ จึงตรวจได้ด้วยตนเองเรียกว่าเป็นปัจจตังรู้เฉพาะตนได้ และเป็นสิกขีปุโตเป็นพยานในตนเองได้ไม่ต้องอาศัยการเชื่อหรือการฟังต่างๆกันมา เอ๊ะบาลีสยามรัฐมันโม้หรือเปล่านะข้อมูลถูกหรือเปล่า ตรวจได้ พระองค์ให้เพ่งพิสูจน์ข้ออรรถข้อธรรมการที่คนคนหนึ่งจะรู้ตามซึ่งสัจธรรมเหล่านี้ จะต้องทำอย่างไรต้องมี12ขั้นตอน มีศรัทธาเข้าไปหาเข้าไปนั่งใกล้ แล้วเงี่ยโสตลงคือตั้งใจฟังแล้วฟังซึ่งธรรมทรงจำธรรมนั้นไว้ใคร่ครวญพิจารณาเนื้อความที่ตนทรงจำไว้ ธรรมทั้งหลายจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์เพราะนั้นปฏิจจ์ทนต่อการเพ่งพิสูจน์ เมื่อพิสูจน์แล้วเป็นเห็นจริงตามนั้นฉันทะจะเกิดขึ้นผู้มีฉันทะย่อมมีอุตสาหะ ผู้มีอุตสาหะย่อมพิจารณาหาความสมดุลแห่งธรรมและตั้งตนไว้ในธรรม นี่คือ12ขั้นตอนของคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยโยมมาศูนย์เลยพุทธศาสนาไม่รู้อะไรเลยไม่เป็นไร ขอให้เงี่ยโสตลงฟัง แล้วจำให้ได้นะฟังจำไว้เอาไปใคร่ครวญนะเอาไปตรวจสอบปั๊บเนี่ย
โอเคนะคะครบ
โยมจะเกิดศรัทธาในคำพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นเอก
9 นาทีแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ
และจะเป็นศรัทธาอันหยั่งลงมั่นไม่หวั่นไหว
ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะ
นั้นเย็นนี้กลับไป
ยังไม่ผ่านกดเลยค่ะ
เจอเพื่อนบอก
ขอให้ FC
หนังสือเนี่ยบอกวิญญาณเวียนเกิดเวียนตายเนี่ยโยมอ่านไม่ใช่
ทั่วโลกกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
แต่สิ่งที่โยมจะเห็นคือสัตว์ผู้